คนต่อไปครับ
ธรรมดาค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็แค่ประเทศอังกฤษจ้างไปร้องโชว์แล้วก็ชื่อมีเอกลักษณ์ร้องเพลงดีเต้นดี แค่นี้เองค่ะ
ที่อังกฤษเนี่ยนะครับ จ้างไปโชว์
ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่ไป
อ๋อเพราะว่า
เพราะเธอคือน้องอายจริงๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอายจริงๆ อายุ 13 ปีค่ะ ถึงว่าจะชื่อว่าน้องอายจริงๆ แต่ก็ไม่ได้อายเหมือนชื่อที่ใช้นะคะ จะอายหรือไม่อายยังไงก็ดูได้จากผลงานที่จะใช้โชว์ได้เลย
ไม่ให้เธอเป็นของใคร ไม่แบ่งให้ใช้ไม่ครองร่วมกัน ไม่ยอมมีวันที่แยก กันไกล จะกีดกันเธอทุกทาง จะขัดและขวางจะเป็นเหมือนไฟ เผาใครให้เอื้อมมือมาไม่ถึง ตรงนี้ฉันคือที่หนึ่ง จงจำให้ซึ้งหัวใจ ถ้าฉันไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ต้องไม่ได้เธอ เพราะฉันมีเธอที่เป็นเหมือนลมหายใจ จะผิดก็รับจะบาปก็พร้อมแต่ฉันไม่ยอมให้ใคร ถ้าหากจะแพ้ก็ขอแค่ตาย อยู่ข้างเธอ คนนี้ต้องเป็นที่หนึ่ง จงจำให้ซึ้งหัวใจ ถ้าฉันไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ต้องไม่ได้เธอ ไม่ว่าจะเจอนรกคุ้มที่เท่าไร มันผิดก็รับมันบาปก็เห็น แต่ฉันไม่เป็นฝ่ายไป ถ้าหากจะแพ้ก็ขอแค่ตาย อยู่ข้างเธอ ถ้าผิดจากนี้ก็ขอสิ้นใจ ต่อหน้าเธอ
อายจริงๆทำไมถึงอายจริงๆอะคะ
ก็ไม่อายธรรมดา
ชื่อตั้งมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะลูก
ก็ที่จริงก็ชื่ออายแหละค่ะแต่ว่ามีคนชื่ออายเยอะเราก็ต้องแหวกแนว เป็นจะได้ไม่เหมือนใครอะค่ะ
อ๋อ แล้วเห็นบอกจะไปร้องอังกฤษแล้วทำไมถึงไม่ได้ไปอะคะ
หนูเป็นหมอทำฝันนาคด้วยค่ะลูกชายเขาจะบวชเขาก็มาทำที่ประเทศไทยเลยค่ะแต่หนูไม่ว่างสักวันเขาก็เลื่อนเลื่อนไปจนฟันหนูจะว่างนี่แหละค่ะคือสิ่งที่หนูประทับใจที่สุดที่เขายอมเลื่อนให้หนูอะค่ะ
โอ้
นี่แสดงว่าถอดร่างได้ด้วยนะ ถอดร่างเป็นในเชิงแบบหมอผีนิดๆด้วย
หมอทำฝันค่ะ
หมอทำหัว
นี่ไงเพราะว่าเขาเข้าฝันนาคได้
ข้าวขวัญ
ชัดเจนมากหนูรับทำฝันนาค
ทำขวัญ ทำขวัญ
นิดนึงได้ไหมฟังขอฟังนิดนึงได้ไหม
เหรอทำขวัญนาคได้ด้วยเหรอนาคพร้อมแล้ว
ก็ได้ค่ะก็ สมมุ
พญานาคด้วย
ติว่าพี่ตั๊กนะคะกำลังเจ็บท้องร้องครวญครางนะคะแล้วหนูก็จะเป็นหมอตำแยให้แล้วกันนะคะ ไฟยายหมอตำแยแกงำเงอะกินละมากปากเคอะหน้าเรื่อมใส ตัวยายก็ชำนาญการทำขอดว่าทำแล้วเขาก็หลอดกันไปทุกลายไออยากจะได้หมอดีแล้วก็ต้องมีครูเรื่องนี้เขาก็รู้กันอยู่ทั่วไปไออันว่าค่ากำนนของยายก็ไม่แพ้เพียงหนึ่งใบแดงยายก็ทำได้ไฟยายหมอตำแยก็ได้กำนนมาไอยกมือวันทาละขึ้นวอนไหวแล้วเอานะโมขึ้นมาตั้งวายะโตหังองค์สวาหายทารกเลยเคลื่อนละขยื่นกายเกิดมาเป็นลูกผู้ชาย งามโสภี
กำลังขึ้น กำลังขึ้นหน้ากำลังขึ้น จะทำได้ดีขนาดมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันก่อนเลยครับ
ค่ะเริ่มที่พี่ฝ้ายค่ะ
วันนี้น้องอายนะคะ ออกมาได้มาดแบบมาดดีมากเลยมาดได้สายตาแบบเชือดเฉือนนะคะส่งมาแต่ไกลเลยสำหรับเพลงนี้ฉันไม่ได้ใครก็ต้องไม่ได้อารมณ์เพลงนี้เนี่ยพี่ว่าตลอดทั้งเพลงน้องอายทำได้ดีน้องอายจะเป็นคนที่พอร้องประโยคสมบูรณ์มาปุ๊บจะมาห้อยตรงหางเสียงก็คือตรงท้ายประโยคเราจะไม่ได้เก็บนอกนั้นไม่มีอะไรเพราะว่าด้วยโชว์บนเวทีของเราวันนี้ถือว่าเราก็ตีโจทย์แตกเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ค่ะพี่อีทค่ะ
น้ำเสียงค่อนข้างจะเป็นคนเสียงสว่าง ชัด ซึ่งน้ำเสียงแบบนี้ถ้าวางจริงเหมาะกับคนลูกทุ่งมาก มันอาจจะ ไม่ค่อยเหมาะกับเพลงของพี่ปานเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเสียงเราเข้าไปร้องเพลงของพี่ปาน แต่ถามว่าทำออกมาได้ดีไหมเหมือนพี่ฝ้ายบอกทุกอย่างก็ทำได้มาชัดเจนตอบโจทย์อารมณ์ทุกอย่างได้นะครับ อยู่ที่แค่ความเหมาะสมกับตัวเพลงที่เลือกแค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณครับ
พี่ตั๊กค่ะ
คือเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงของพี่ปานที่มันต้องค่อนข้างที่ใช้ feeling อารมณ์เยอะอะไรเงี้ยแล้วปานก็เป็นคนที่เสียงใหญ่ แต่หนูเป็นคนที่เสียงค่อนข้างเล็กแหลม แต่มีพลังนะคะลูกอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะยังแบบไม่เข้ากับอายอะไรเงี้ย
อย่ามายุ่งนะกับอย่ายุ่งนะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าบอกอย่ามายุ่งกับผู้ชายของฉันแต่คุณปานอย่ามายุ่งนะ ใจหนาออกไป
มันข่มได้มันอะไร
เป็นอารมณ์
ใช่อารมณ์มันตรงนั้นนะคะแต่พี่คิดว่าถ้าเป็นในโหมดของลูกทุ่งพี่ว่าอายน่าจะทำได้ดีน่าจะเหมาะกับเสียงของน้องอายจริงๆอ่ะขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ